สวัสดีครับผมวริศนันชัยพรธนนันครับ mm hmm. ก็ทํางานอยู่ที่เป็นพนักงานบริษัทเอกชนครับ mm hmm. ผมเป็นหมอรองกระดูกทับเส้นครับ mm hmm. ก็เกิดจาก mm hmm. ที่เราไปเล่นกีฬาไปเล่นฟุตบอลมาแล้วโดนกระแทก mm hmm. เพราะล้มไปก็เลยเริ่มรู้สึกชานะครับแรกๆก็ไม่ค่อยเท่าไหร่ผ่านไปได้สองสามวันนะครับ mm hmm. ก็จะเริ่มรู้สึกว่ามันชามากขึ้น mm hmm. ก็เลยไปไปพบแพทย์นะครับ mm hmm. ก็ ตรงนั้นก็กังวลครับว่า,เ,เ,ราเราชาชาเงี้ยจะเป็นอะไรไหมหมอก็ทำให,ให้เราทำการเอ็กซาเรย์นะครับดูอาการก็ผลปรากฏว่าเราเป็นหมอรองกระดูกเคลื่อนทับเส้นตอนแรกนั้นก็หมอก็เลยให้เราทำกายภาพนะครับก,รก็แรกๆกก็มีกายภาพทุกสัปดาห์ก็ทำให้รู้สึกกังวลเหมือนกันว่าเ,เกิดอะไรขึ้นทำไมเราต้องเป็นหนักขนาดนี้เลยหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยครับก็รู้สึกหงุดหงิดเหมือนกันครับว่าทาไมมันต้องใช้เวลารักษานานนะครับแตก่ก็ต้องทําไปเพราะว่าหมอ บอกว่ามันมวิธีวิธีเดียวที่จะรักษาไปก่อนในช่วงแรกเพราะว่าถ้าไม่งั้นมันอีกอันนึงก็คือต้องผ่าการผ่านี่คือเป็นวิธีสุดท้ายละนะครับเราก็เลยต้องทํากายภาพไปแต่กายกายภาพเนี่ยเราทําต่อเนื่องปีกว่า,ก,วาก็ยัง,ย,งยังไม่ได้ดีขึ้นส่วนใหญ่อาการก็จะเป็นคงเดิมคือลักษณะของอาการก็คือ,อเมื่อเราขับรถนานๆน,นะครับประมาณชั่วโมงถึงสองชั่วโมงเนี่ยจะเริ่มมีการปวดหลังนะครับแล้วก็ตึงทนะําทให้เราเดินลําบาก ก็เป็นอย่างนี้มาเรื่อยๆจนวันหนึ่งแม่ก็มาศึกษาตัวผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะครับแล้วก็เอาสินค้าเนี่ยมาให้เราทดลองทานนะครับก็ทานมาอยู่ได้ประมาณปีปีก,กว่าระหว่างนี้ทานไปก็ยังยังไม่ค่อยรู้สึกอะไรมากก็ยังคงที่พร้อมกับทํากายภาพไปด้วยแต่หลังจากนั้นมาได้สักระยะหนึ่งนะครับก็วันหลังจากปีกว่าเนี่ยก็เริ่มรู้สึกเอ๊ะมันเริ่มเริ่มดีขึ้นพร้อมกับที่เราเนี่ยไม่ได้ไปไปหาหมอละ ก็จนทุกวันนี้ก็ยังยังคงประคองรักษาฐานาไปอยู่เรื่อยๆนะครับก็ทําให้ตัวนี้เวลาเรานั่งขับรถนานๆเนี่ยได้นานขึ้นนะครับจากเดิมที่ชั่วโมงหนึ่งเราเริ่มมีอาการกา็สองชั่วโมงถึงจะเริ่มมีอาการปัจจุบันก็มีทำากายภาพมีการยืดเส้นเองนะครับควกกบคู่กับการทำาทาพันุ์ตัวนี้อยู่ครับก็อาการก็ ดีขึ้นนะครับก็ทําให้เราไม,ไม่ปวดเหมือนช่วงแรกๆที่เรา,าไม่ได้ทานเลยแล้วก็มีกายภาพอย่างเดียวจริงๆเลยก็ต้องขอบคุณผลิตภัณฑ์ผอลิตินนะครับที่ทําให้อาการวันนี้ก็ค่อยๆดีนะครับขอบมากครับ